บั๋นเบาที่เพื่อนๆได้ยินใช่ไหมถ้าเกิดเพื่อนๆมาที่เวียดนามอย่าลืมนะคะ ต้องลองนะคะ ทำไมเขาแข็งแรงขนาดนั้นเนี่ย นอนสบายมากริมหาด ที่ทะเลเขาก็พายเรือกระด้งด้วยเนาะ มันเป็นที่ล้างเท้าเหรอเนี่ย ที่อาบน้ำโคตรเท่เลย
พระอาทิตย์อะมันได้ตกดินลงไปแล้วค่ะเพื่อนๆ
ที่เราเดินอยู่นะคะ ก็เป็นสวนสาธารณะริมหาด ดานังนะคะ เพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคน ที่เขามาเที่ยวสวนสาธารณะมานั่งเล่นที่สวนสาธารณะ ที่หาดดานังเขามาทำอะไรกันนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยเรา
Bánh bao nóng hổi thơm ngon đây.
เรียวๆนะ คะเพื่อนๆ
Bánh bao đặc biệt, bánh bao đây. Bánh bao, bánh bao đây. Bánh bao nóng hổi thơm ngon đây. Bánh bao đặc biệt, bánh bao đây. Bánh bao đặc biệt, bánh bao đây. Bánh bánh bao đây. Bánh bao nóng hổi thơm ngon đây.
ลองดูนะว่ากี่บาท
Bánh bao đặc biệt, bánh bao đây.
Thank you นะคะบั๋นเบาบั๋นเบาที่เพื่อนๆได้ยินใช่ไหมก็คือซาลาเปานะคะ เพื่อนๆเป็นซาลาเปาลูกยักษ์เลย ข้างในอะค่ะ จะมีไข่นกกระทาแล้วก็จะมีหมูสับนะคะ เพื่อนๆเขาจะปรุงเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งแต่แบบเราเคยซื้อกินแล้วอร่อยมากเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆมาที่เวียดนามอย่าลืมนะคะ ต้องลองนะคะบันเปาบันเปานะคะนี่นะคะ เพื่อนๆก็เป็นบันเปาที่เราซื้อมา สองหมื่นดองก็สามสิบบาทนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าลูกมันใหญ่มาก อุ้ยร้อนมาก โอ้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 ยร้อน ร้อน เขาใส่ถุงให้เรา เฮ้ยแต่ว่ามันไม่มีกระดาษรองด้านล่างนะคะ เพื่อนๆ ไม่มีกระดาษรองด้านล่างเหมือนซาลาเปาที่บ้านเราเนาะ อู้ร้อนมาก เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูไส้ข้างใน โอ้ยร้อนนะ อืม อืมอืมเพื่อนๆดูไส้ข้างในแน่นๆ มีต้นหอมนะคะเพื่อนๆ หมูสับ แครอท เห็ดหูหนูค่ะเพื่อนๆ เนี่ยข้างในอ่ะไส้แน่นๆเลยนะเพื่อนๆ แล้วมีไข่นกกระทานะคะเพื่อนๆ ลูกใหญ่มากอ๋อจริง ใหญ่เท่าหน้าเราเลยอ่ะ นี่ไงเพื่อนๆ มีไข่ มีไข่นกกระทาหนึ่งลูก นี่ไข่ข้างในเป็นแบบนี้เลยอุ้ย เนี่ยเราก็กินอ่าบั๋นเปาบั๋นเปาอิ่มแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ <laughs> ลูกใหญ่มาก สาวๆเวียดนามนะคะ เขามานั่งเล่นริมหาดกันนะ วัยลงวัยรุ่นเขามานั่ง แกะหอยกันนะคะเพื่อนๆ อืมแล้วก็มีคนมาออกกำลังกาย คุณน้าเขาออกโยคะ โอ้โห ผู้ชายคนนั้นแข็งแรงมาก แข็งแรงมากค่ะ โอ้โห กี่ทีแล้วเนี่ย เออเขามีกิจกรรมเยอะนะคะเพื่อนๆ แถวแถวริมหาด อ่า บางคนก็เดาะลูกบอล เดาะบอลเล่เหรอ แต่เขาแบบมานั่งจี่หอยกันเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ แกะหอยจิ้มหอยหอยเล็กอะค่ะเพื่อนๆ หอยเล็กๆ เราเคยไปเจอที่ทะเล เขาเคยไปหา โอ้ คนที่หาดเต็มเลย โอ้ยคุณน้าก็มาถ่ายรูปเล่นกันน่ารักเนาะ เฮ้ยมันเจออะไรแปลกๆเยอะดีนะเพื่อนๆอู้คนนั้นแข็งแรงจังเลยอ่ะ อู้หูหูหู อู้ ทำไมเขาแข็งแรงขนาดนั้นเนี่ย แข็งแรงมาก มีที่เล่นให้เด็กๆด้วย สนามเด็กเล่น โอ้คนริมหาดเยอะมาก เขาก็มานั่งเล่นกันแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ คนเยอะมากอ่ะ แล้วก็มีร้านอาหารเหรอเปิดเพลงด้วย ฝรั่งเยอะมากอ่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ เจอคนหล่อแล้วครับ
เขานอนสบายจัง นอนสบายมากริมหาด
โอ้ยบรรยากาศดีมากอ่ะเพื่อนๆ ดูสิ เพื่อนๆ เห็นเรือกระด้งไหมที่อยู่ข้างนอกอ่ะ สีเหลืองๆอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะเพื่อนๆแล้วเนี่ยเรือกระด้ง แล้วก็คนก็มาเล่นอันเนี้ยค่ะพาพาราไดซ์เหรอ เขาเรียกว่าอะไรนะ เราลืมอีกแล้วอ่ะ คลิปที่แล้วอ่ะ เหมือนมีเพื่อนมาคอมเมนต์อยู่อ่ะ พาพาราไดซ์พาราโดมาพาอะไร
สังเกตไหม คนเขาจะเล่นน้ำอยู่เป็นกระจุกนะ ที่เวียดนามอ่ะ เขาจะไม่ได้เล่นน้ำแบบว่า ไกลๆไปอ๋อตรงเนี้ยเพื่อนๆมันเหมือนกับเป็นที่ห้ามเล่นน้ำอะค่ะ เพื่อนๆเนี่ย ที่ว่ามันมีมีสายแบบเนี้ยค่ะ เพื่อนๆอ๋อเข้าใจละ มีคนเขาอันนี้อยู่ เขาจะห้ามให้เล่นน้ำเนี่ย คุณน้าเสื้อเหลืองๆเนี่ยค่ะ เขาจะบอกเลยว่าห้ามเล่นนะคะ อ๋อแถบนี้ก็เลยคือไม่มีคนเล่นน้ำตรงที่มีเชือกอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ กับตรงที่มีเชือกตรงนู้นน่ะ มันก็จะอันตราย อ๋อ มันน่าจะเป็นแอ่งกระทะปะเนี่ย น้ำทะเลเขามันจะเป็นแบบโค้งๆเนาะเพื่อนๆ มันจะเล่นได้เป็นแบบบางจุดบางจุดเท่านั้น ตรงนู้นน่ะ คนก็เล่นเยอะ ตรงนู้นน่ะ คนก็เล่นเยอะมาก เพื่อนดูดูดิเขาพายเรือกระด้งมาแล้ว เขาพายเรือกระด้งมาแล้วเนี่ย อ๋อ เรารู้แล้วพี่เสื้อสีเหลือง อ๋อ พี่เสื้อสีเหลืองก็คือคนดูแล อ๋อ คนดูแล ที่ทะเลเขาก็พายเรือกระด้งด้วยเนาะ อุ้ยเขาก็พายเรือกระด้ง ของบ้านเราก็คือจะขี่สปีดโบ๊ทดูเนาะ อันนี้เขาพายเรือกระด้งนะคะ เพื่อนๆพายเรือกระด้งดู ดูความเรียบร้อย เราก็ว่าอยู่ว่าทำไมเออเขา สามารถเดินออกไปได้ แต่เขาพายเรือกระด้งแบบนี้หมุนหมุนหมุนแบบนี้เขาก็ไม่ปวดหัวเนาะ เออ เก่งมาก เยี่ยม วิถีชีวิตเขาอะเนาะ อ่านี่ก็จะเป็นวิธีที่เขายกเรือกระด้งไปเก็บนะคะ เพื่อนๆ อ่าอู้มันหนักอยู่นะเนี่ย เขาไปตรวจสอบมานะคะ ยกเรือกระด้งไปเก็บแล้วค่ะ เราเข้าใจแล้วทีแรกก็ว่าอยู่ว่าทำไมมีแต่คนมาเล่นน้ำตรงแถบนี้ เนี่ย คุณน้าเขาก็จะเป่านกหวีดปิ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 ดเลยนะคะ ไม่ให้เล่นนะ คุณน้าเสื้อเหลืองเนี่ย เนี่ย อ่า ห้ามเล่น ห้ามเล่น ห้ามเล่นค่ะน้อง มันจะอันตรายนะคะ ถ้าเกิดข้ามไปในเชือกตรงเนี้ย อ่าเขาก็จะห้ามเล่น คุณน้ามองเราแล้วว่าเราคุยกับใคร <laughs> อ๋อ ว่าแล้วว่าทำไมเขาถึงเล่น คนเล่นอยู่เยอะมากเลยตรงนี้ คนเขาก็เลยจะเยอะไงคะแถบนี้ แบบเขาก็จะมาทำเป็นดนตรีตรงหาดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นั่งชิลเนาะ แล้วตรงนั้นน่ะเพื่อนๆเห็นไหมมีคนอาบน้ำอ่ะ ก็ฟังเพลงดนตรีไปด้วยนะเพลินๆเลย เพื่อนถ้าตรงเนี้ยค่ะ ถ้าเราอ่ะอาบน้ำเสร็จแล้วเขาจะล้างเท้าหรอ มันเป็นที่ล้างเท้าหรอเนี่ย มันไม่น่าจะใช่นะ เพราะว่าน้ำมันขุ่นซะขนาดนี้ มันไม่น่าจะล้างละ อันนี้จะเป็นที่อาบน้ำเขานะคะ เพื่อนๆเนี่ย ที่อาบน้ำโคตรเท่เลยอ่ะ เป็นแบบบล็อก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 แบบเนี้ยค่ะเพื่อนๆ แล้วมันก็เปิด มันก็พุ่งกระจายแบบเนี้ยค่ะเพื่อนๆ เท่มาก ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศริมหาดแล้วก็ร้านที่เรานั่งนะคะ เพื่อนๆเนี่ย ก็จะเป็นหาดแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เนาะนั่งแบบริมหาดแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ขาก็เอาแตะทรายไปเลย เอารองเท้าออกก่อน แต่ว่าเราใส่ขายาวมาไง ชิลๆนะคะ มองบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็เป็นร้านที่เรามานั่งชิลริมหาดนะคะ แล้วเราก็สั่ง Pink Lady สั่งค็อกเทลไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าเขาจะเสิร์ฟเรามาเป็นยังไง แล้วราคาก็ราคาแสนสามนะคะเพื่อนๆร้อยถ้าเกิดหนึ่งแสนก็ร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทหนึ่งแก้วหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท เพื่อนๆคิดว่าไงแพงปะหรือว่าแบบมัน normal หรือว่ามันถูกมันถูกเออหรือว่ามันปกติค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง อุ้ยคอเอมมี่แบบแดงมากอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไร ก็นั่งนั่งแบบชิลๆนะคะ เพื่อนๆริมหาด ฟังเพลง แล้วก็ดื่มค็อกเทลคนเดียว เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มองพระอาทิตย์ แต่พระอาทิตย์ที่เนี่ยเขาตกฝั่งนู้นนะคะเพื่อนๆ มันก็เลยจะไม่ได้แบบเห็นว่า อ่า พระอาทิตย์ตกดินฝั่งเขาเรียกว่าอะไร เราเลยไม่ได้มองเห็นพระอาทิตย์ sunset ที่ทะเลนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าพระอาทิตย์มันอยู่ฝั่งนู้นนะเพื่อนๆ นั่นน่ะฝั่งนู้น มันอยู่ฝั่งตึกอะค่ะเพื่อนๆ มันน่าจะเป็นทิศทางกันคนละฝั่งกับทะเล แต่ถ้าเกิดเป็น แต่ถ้าเกิดเป็นทะเลบ้านเราใช่ไหมคะเพื่อนๆก็ เออเราจะมองเห็น sunset นะภูเก็ตพัทยาอะไรก็มองเห็น sunset นะ พระอาทิตย์มันจะมาตกฝั่งที่ทะเลบ้านเรานะเอออันนี้อันนี้แปลกอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเราเพิ่งสังเกตนะเนี่ย มันชิลดีนะคะเพื่อนๆ นั่งอยู่ริมทะเล แต่ว่านั่งคนเดียว แต่มันก็แบบก็ไม่เหงานะคะเพื่อนๆ ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอแล้วก็พูดคุยผ่านกล้องเหมือนได้คุยกับเพื่อนๆ ผ่านวิดีโอเลยค่ะ นี่น้องเขามาเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็น Pink Lady นะคะ ที่เอมมี่สั่งมา
หล่อนะน้องเขามาเสิร์ฟอ่ะผู้ชายเวียดนามอ่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูน้องเขาเดินไปแล้ว นี่ให้ดูข้างหลังนะคะ <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆ Pink Lady ของเรานะคะนี่นั่งมองทะเลแล้วก็จิบไปนะคะ เราก็นั่งจิบตัวค็อกเทลไปนะคะเพื่อนๆแล้วก็บรรยากาศด้านหลัง คือก็มองเห็น sunset นะคะเพื่อนๆ ก็มองเห็นพระอาทิตย์ตกดินเหมือนกัน และอันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้านะคะ ให้เพื่อนๆดู สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ เพื่อนๆ จะให้เพื่อนๆเห็นทั้งแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอมมี่ชิมก่อนนะ ก็เป็น Pink Lady นะคะที่เอมมี่สั่ง มีตัวเชอร์รี่ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆดีอ่ะเพื่อนๆสงสัยเอมมี่ต้องมีแก้วที่สองแล้วแหละ มันก็ชิลดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพลงก็พออ่ะ จะชมพระอาทิตย์ตกไปด้วยกันกับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าพระอาทิตย์มันไม่ได้ตกทางด้านทะเลอะแต่ว่าอาทิตย์มันตกทางด้านตึกอะค่ะเพื่อนๆ อยากจะเห็น sunset กับเพื่อนๆ ช่องเอมมี่ เพื่อนๆชอบไหมคะ แต่เรารู้สึกว่าทะเลที่เวียดนาม มันก็ไม่ได้แย่นะ มันก็สวยนะคะเพื่อนๆ อ่าอาจจะไม่ได้สวยเท่าภูเก็ตบ้านเราแต่มันมันก็ชิลดีนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นร้านที่เรามานะคะเพื่อนๆ มันชื่อร้านอะไรไม่รู้อ่ะ แสงพระอาทิตย์มันบังเรามองไม่เห็นนะเพื่อนๆ บรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ใครที่ดูจบแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าดูจบคลิปนะคะ เอมมี่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ
ตอนนี้ พระอาทิตย์อะมันได้ตกดินลงไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมไม่เห็นพระอาทิตย์แล้ว ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอมมี่ก็จะดื่มต่อนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย